ค่ะวันนี้ก็จะมีการจัดส่งมอบนี่เลยนะคะ เป็นผ้าคลุมเก้าอี้หวายสไตล์นอร์ดิกนะคะงานเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูงานก่อนนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณออยมากๆนะคะ ลูกค้าจังหวัดนนทบุรีสั่งซื้อเข้ามา2ผืนค่ะ ก็ลูกค้าส่งขนาดมาให้นะคะ ที่ร้านก็ทำแบบให้ใหม่ตัดให้ใหม่ตามขนาดที่ส่งมานะคะ แล้วก็ตัดเผื่อคลุมให้เรียบร้อย ตัวผ้าเลือกเป็นสีเทาอย่างดีเลยค่ะ2ชั้นขายดีของที่ร้านจะเป็นไฮโซลอนชายด้านล่างก็จำยางยืดให้ แต่ละผืนก็จะติดป้ายให้แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือขนาดที่ลูกค้าส่งมาความยาวอยู่ที่1.66 เมตรลึกอยู่ที่90เซนแล้วก็สูงอยู่ที่86เซนนะคะ ก็เราตัดเผื่อคลุมให้เรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นผ้าคลุมเฟอร์นิเจอร์ที่เราเคยตัดให้กับลูกค้านะคะ เป็น outdoor นะคะ ก็ตัดแยกชิ้นให้แล้วก็ตัดเป็นคลุมทั้งชุดก็มีนะคะอันนี้จะเป็นพวกเตียงอาบแดดนะคะโต๊ะกลาง ก็ถ้าท่านใดสนใจเป็นผ้าคลุมเฟอร์นิเจอร์งานสั่งตัดนะคะ แล้วก็จัดส่งฟรี ติดต่อเราก่อนได้ค่ะ 0819183753 เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปจัดส่งมอบก่อนค่ะ